ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะคะว่า มันจะเป็นยังไงมันจะได้ผลไหมนะคะนี่นะคะ ควายตัวที่เราทาให้เขาเนาะ นี่ค่ะเพื่อน มาดูกันเนาะนี่หางเขาจะอยู่นิ่งเลยนะคะถ้ามีแมงหางเขาจะ หางเขาจะปัดไปปัดมานะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้โมนาจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำยา ยากันยุงแบบทานะคะเพื่อน โมนานี่เลี้ยงควาย ไว้สองตัวนะคะนี่อยู่ด้านหลังนะคะ นี่ตัวนี้กำลังเดินมาแล้ว เลี้ยงควายไว้สองตัวก็อยากจะหาวิธี กันยุงให้เขานะคะไม่ให้ยุงกัดเนาะ วิธีป้องกันนะไม่ได้มากก็น้อยเนาะนะคะ ก็เลยหาวิธีมานะคะลองทำดูก็มันได้ผลนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำเนาะ นี่นะคะ ก็ส่วนประกอบก็ มีอยู่สองสามอย่างค่ะนี่เป็นใบยูคานะคะเพื่อน เนาะเราใช้ถังสีนะคะ ใบยูคานะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นใบ สาบเสือนะคะหรือดงร้างเนาะบ้านวนาเรียกดงร้างเนาะนี่ เอางามๆเลยเนาะแล้วก็ มีใบตะไคร้ ใบตะไคร้นะคะนี่ค่ะ ตะไคร้งามๆเลยเนาะแล้วก็ มีสะเดาค่ะเพื่อน เราจะมันคือวิธีทำเลยเนาะเราใช้แค่นี้นะคะเรามาหมักนะคะหมักสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ ให้น้ำมันเป็นเป็นสีดำเลยนะคะ เพื่อที่เราจะเอามาทาให้ควายเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะเพื่อนๆเนาะ ค่ะเพื่อน วิธีทำนะเราก็เอาพวก สมุนไพรใบไม้ทั้งหลายเลยนี่ นะคะ ลงไปในถังเลยนะคะนี่ เพื่อที่จะหมักเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็ดงร้างเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะพวกกลิ่นชุนๆทั้งหลายนะคะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็เสร็จเอานะคะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ใส่เสร็จแล้วก็มา เอาน้ำมาใส่ให้เต็มเลยนะคะเพื่อนเนาะ ค่ะเพื่อนๆเราเอาน้ำมาใส่ให้ให้เต็มเลยนะคะ พอมันลอยแล้วเราก็เอาไอ้ของหนักๆเนาะพวกอิฐบล็อกอะไรนะมาทับไว้อย่าให้มันลอยนะคะ นี่ค่ะใส่แบบนี้เนาะเดี๋ยวจะให้ดูอันที่ โมนาทำเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนนี่ โมนาหมักไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะห้าวัน ยังไม่ถึงอาทิตย์ดอกนี่ น้ำเขาจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ น้ำเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ กลิ่นก็ใช้ได้อยู่ค่ะเพื่อน นะมีกลิ่นทุกอย่างเลย เนี่ยมีใบตะไคร้มีใบดงร้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทาให้ควายนะคะ นี่ค่ะ สามารถ ป้องกันแมงป้องกันอะไรได้นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะเพื่อนๆมา เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันนะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆ เอาน้ำนี่มานะคะแล้วก็เอาสไลด์หย่อนหน่อยเนาะให้มันจับ ตัวเขานะคะ ทาให้เขานะคะนี่ทาได้ทั้งวันนะเช้าเย็น ทาไปเลยนะคะเพราะว่ากลางวันมันก็มีแมงเนาะมันจะมีแมงอะไรเหมือนแมงวันตัวใหญ่ๆนะกัดนะคะเพื่อน เลือดออกซิบๆเลยนะคะเลือดไหลเนาะ ไป อันนี้เราก็ใส่น้ำให้ ให้เต็มนะคะเต็มแล้วเนาะ แล้วก็หมักไว้เลยนะคะอาทิตย์หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไป ทาให้ควายกันนะคะมาลองดูกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ วิธีใช้เนาะ แล้วก็เอาน้ำ น้ำสมุนไพรนี่นะคะน้ำใบไม้นี่ค่ะ เบ่งมาเนาะ ค่ะ เบ่งมาใส่ถังอย่างนี้ ค่ะ เอาไปทาให้ควายนะคะให้ชุ่มเลยทาที่ตัวเขาเนาะ ค่ะใส่สไลด์สักหน่อยเนาะ เพื่อน นี่ ใส่สักหน่อยแล้วก็นี่เราใช้ฟองน้ำนะคะ เราจะไปทาให้ควายเนาะ ไปเราไปลองดูกันนะคะว่า จะใช้ได้ไหมนะคะ เรามาดูกันนะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปทาให้เขากันเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ไป เราทาเขาให้ทั่วๆเลยเนาะ ตรงที่ ตรงที่แมงมันชอบ มาตอมนะนี่เราทาไปเลยค่ะ ทาให้เขา แบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ เพื่อน ทาไปเลยเนาะ ทาไปเลยทาไปทั่วๆเลย ตามขาตาม ตามท้องเขาที่ควายที่แมงมันชอบ มาตอมอ่ะ นี่ ทาไปเลยค่ะ แล้วเรามาดูกันนะว่ามันจะได้ผลไหม นี่ หาง ทาเลยนะ ทาขึ้นให้ทาค่ะไม่เป็นไรเนาะแต่ถ้าตัวนั้นนะไม่ค่อยจะให้เข้าใกล้เนาะเดี๋ยวจะทาให้เพื่อนๆดูแค่ตัวนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะมาทาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วมาดูกันว่า เขาเอาหน้ามาเบียดโมนาเลยค่ะ ควายตัวนี้มันชอบหยอก นี่ ทาไปเลย อย่างดีเลยค่ะเพื่อนโมนาแค่ทาแค่นี้รู้สึกว่าแมง รู้สึกว่าแมงไม่มาไกลเลยนะคะ เนี่ยแค่ทาแค่นี้เอง นี่ดูตรงนี้นะ นี่มีแมงวันตอมอยู่นะ นี่แมงวันเดี๋ยวจะทานะคะ เดี๋ยวจะทา แมงวันไม่มาเลย อ่ะ ทาให้เขาทั้งตัวเลยนะคะ สำหรับใครที่มี วัวควายที่เชื่อง นะคะ โอ้ยลน อ่ะทาให้เขาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะกลางคืน ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ โมนาว่าได้ผล ค่ะ นี่ค่ะ ยืนใกล้กับมาเรีย อืม ยืนใกล้กับมาเรีย ท้อง กินไม่ได้เหม็น เดี๋ยวจะทาให้เดี๋ยววันนี้ยุงไม่กัดแล้ว เออ ค่ะเพื่อนเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะคะว่า มันจะเป็นยังไงมันจะได้ผลไหมนะคะนี่นะคะ ควายตัวที่เราทาให้เขาเนาะ นี่ค่ะเพื่อน มาดูกันเนาะนี่หางเขาจะอยู่นิ่งเลยนะคะถ้ามีแมงหางเขาจะ หางเขาจะปัดไปปัดมานะคะ นี่ ได้ผลนะคะเพื่อนเนาะ ได้ผลเกินคาดเลยนี่ตามเนื้อตามตัวเขานะคะ ไม่มีแมงเลยค่ะเพื่อน นี่ค่ะนี่ ท้อง อืม ให้เขากินฟางอยู่ค่ะ เขากินจนกว่าเขาจะหยุดกินนั่นแหละ อืมอืม อืม นี่ไม่มีตามหัวนี่ธรรมดาจะมีแมงตอมอยู่เต็มนะ ไม่มีเลยค่ะดูขาเขาตรงท้องเขานะคะ น่าจะส่องไฟ น่าจะส่องไฟนะคะ มีตามขาเขานะ ไม่มีแมงเลย ไม่มีแมงเลยค่ะ ไม่มีแมลงเลยไม่มียุงด้วย นะไม่มีอะไรเลยนะคะ เนี่ย ไปดูตัวนั้นนะที่หมอนาไม่ได้ทาให้เขา สังเกตดูนะตัวนั้นเขาไม่ให้หมอนาทาให้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมมันจะมียุงมีแมงอยู่ หางเขาจะปัด อ่ะให้เพื่อนๆดูเนาะ มองเห็นไหมเห็นนั่นน่ะแมงอ่ะ บินไปบินมาอยู่ ก็เอา โอ้ย เดี๋ยวรถไฟก่อน เห็นไหมแมง เห็นมืดเนาะ เนี่ยเห็นแล้วแมง ค่ะเห็นไหมแมง นะคะ แมงตอมเต็มเลยค่ะตรงขาเขานะเพื่อนๆมองไม่เห็นมานะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวดูตัวนี้ใหม่ ตัวนี้นะคะนี่มนาก่อไฟให้เขา นะ ให้มันเป็นควันนะคะ เพราะว่าตัวนั้นไม่ได้ทาให้เขาไม่ยอมให้ทาเลยเขาสู้ เขาสู้สุดชีวิตเลยค่ะมานาก็กลัวเขาขาดกระเด็นไปไหนไกล วิ่งไปไหนไกลเลย แต่ตัวนี้นี่เขาชอบมา นี่ค่ะ ไม่มีเลยแมงนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้ ค่ะ นี่ค่ะ นี่หางเขา หางเขาปัดตลอดเวลาเลย นะนั่นค่ะ นั่น อ่ะเพื่อนดูแมงด้วยนะ สังเกตดีๆนะ แมงจะตอมเขา อ่ะ เห็นไหมแมงบินเต็มเลยนะคะเนี่ยตัวใหญ่นี่ไม่ยอมให้ทาให้นะคะ ยุงเยอะนะคะธรรมนาไม่จ่อไฟให้นี่ เนาะ เพื่อนนะคะสังเกตดูเลยนะคะนี่ มานานั่งนี่ยังยุงยังตอมมานาเลยนะคะนี่ นี่หางเขาจะปัดตลอด นี่ ตัวนี้เขาจะไม่ยอมให้ถ่ายง่ายๆ ก็ตื่น ตามเพื่อนนี่ แมงบินอยู่เห็นไหม นะคะ ใช้ได้นะคะเพื่อนลองดูนะคะนี่ ไม่มีแมงเลยค่ะไม่มีแมง ตอมเลยเนาะ นะคะมาให้เพื่อนดูเนาะ ใช้ได้เลยนะคะสูตรนี้เนาะ นี่ค่ะ ลองดูนะคะเพื่อน